มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป
เฮ้ยเย็นนี้มึงไปโต๊ะกับกูปะวะ
กูไม่ค่อยร้อนเงินเท่าไหร่วะ แต่ถ้ามีใช้ก็ดีเหมือนกันนะเว้ย
ลงทุนเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง ถ้าได้ตังค์มาก็เท่าตัวเลยนะเว้ย
มึงไม่กลัวตำรวจหรือไงวะ
ถ้ากลัวกูจะเล่นเหรอวะ
มันก็จริงของมึงเหรอวะ แล้วมึงจะเข้าเรียนหรือเปล่าวะ
คงไม่ว่ะ กูจะไปแทงสนุกต่อ แล้วมึงจะไปกับกูเปล่า
ไม่ดีกว่าวะ กูว่าจะไปหาไอ้ศิลาอยู่ มึงเข้าเรียนบ้างก็ดีนะ
ไงไปแบบมะเร็งปอดมา
ก็ดีว่ะแม่ง
กูว่ามันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยนะเว้ย
ก็ไม่รู้ว่าแม่งแต่เห็นแล้วเปรี้ยวปากวะช่วยไม่ได้
เออแล้วเรื่องเรียนต่อมึงจะเอาไงมึงจะจบแล้วนะ
กูคิดว่ากูเรียนมามากแล้ววะ กูคงไม่เรียนต่อ กูไปหางานที่ผับ เงินก็ดี งานก็ไม่หนัก การพนันนิดๆหน่อยๆ พอได้นั่นได้นี่มาใช้บ้าง
กูรู้เลยใครเอาความคิดโง่ๆใส่หัวมึง มึงคิดว่าเล่นการพนันมันจะได้ตลอดไปหรือไงล่ะวะ มึงเคยเห็นใครรวยเพราะการพนันปะล่ะ
เฮ้ย การพนัน เอาไงดีวะ เรียนต่อ เชื่อไอ้ศิลา หรือเชื่อไอ้ตาดีวะ
เออเดี๋ยวกูไปทำรายงานก่อนนะ
เออ
บาย
เฮ้ยต้า กูว่ากูเลือกอนาคตของกูได้แล้ววะ
หึอะไรของมึงวะเนี่ย
กูไม่ไปกับมึงละ กูจะไปอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัย
แน่ใจนะ ก็แล้วแต่มึง งั้นกูวางละ กูไม่ว่างกูแทงสนุกอยู่
เออ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้ คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกัน ยังมีความฝันได้มากมาย คนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย ต้องขออภัยจริงๆที่ฉันไม่ได้ไปด้วย กับเส้นทางของใครที่เขาคิดว่าดี วันนี้ไม่ได้เดินตามแต่ฉันก็เต็มที่กับเส้นทางของฉันวันนี้ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
ห้าสี่สาม แสดงห้าสี่สามสอง
เออ เออเฮียทำไมวะ
เรียบ
สวัสดีครับ
จบแล้วครับซีนฉากซีนสุดท้ายครับ
บ่เมื่อกันบ่สัว
จะกลับบ้านแล้วครับ
อยากเมื่อได้อยู่นี่
หลังจากถ่ายทั้งวัน
ถ่ายหยังอยู่นี่ห่วย
พี่พี่ป้องไงนี่
โย
เบื้องหลังไง
พี่ป้องไง
เออเบื้องหลัง
วันนี้เราไปถ่ายคนวัดที่
ขออภัยครับขออภัยครับ
วันนี้เราไปถ่ายคนวัด
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน เวลามีเหลือกัน เท่าไร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ยังไม่รู้เลย ให้คิดให้ทำตามใคร ก็รู้ว่าคงดีแน่ แต่เกิดมาทั้งทีต้องทำที่ใจอยาก ชีวิตที่เป็นตัวเอง ก็รู้ว่ามันยาก แต่มันต้องขอลองสักครั้ง